ใครอยากได้มาขุดไปหมดเลย
เฮ้ย เฮ็ดหยัง
เก็บดอกกระเจียว
ว้าว
นี่แหละดอกกระเจียว
คือหลายแท้
ปลูกปลูกดอกกระเจียวป่า
ว้าว
ปลูกขายปลูกขายคุณลูกคุณคุณ
ว้าว
อันนี้ ออกทุกมื้อแล้วเนาะ
ตัวเหมือนเลยดิ
แมน
อ่า
มันเฮ็ดเทละโลกว่า
เอาข้าวโพดไปทำของหวานกันนะครับ เสร็จแล้ว
ไหนไหนใช้ปุ๋ย Nutriplant เป็นยังไงบ้าง
อืมดีอีหลี
เป็นยังไง
<laughs> มันดี ฉีดบักคำเทศมันรสชาติมันหวาน แล้วก็ขายง่ายลูกค้าซื้อไปเขากินแล้วเขาก็เขาก็ติดใจเขาว่าซื้อทั้งอื่นมันรสชาติบ่เป็นจั่งซี้
อืม ใส่อีหยังแหน่บักคำเทพ
ห่วย แม่ก็ฉีดแคลเซียมโบรอนนั่นตัวย่ามมันเป็นหน่วยย่ามมันเป็นดอกแม่ก็
อ่าเร่งเร่งผล
อันย่ามมันเป็นดอกแม่ก็ฉีดโพแทสเซียมนี่ตัว
อืม
บักแตงคือกันเด้ฉันฉีดแคลเซียมโบรอนแซ่บลูกค้าซื้อไปก็มาซื้อซ้ำ
ขายดีเลย ขายถือพร้อม
ขายดีมีแต่ปลูกบ่ทัน <laughs> มีแต่เมียเฮ็ดบ่ไหว ขนาดข่อยฉีดสองเดือนข่อยจังฉีดเท่านึงพุ่นนะ <laughs> ฉีดบักม่วงแล้วดอกมันงามแล้วผัวมันยาวเพราะว่ามันมันเป็นบักม่วงคือผัวดอกไม้นี่เพิ่นว่า <laughs> ของเขามันดีอีหลีเพราะนั้นรสชาติมันก็สิแซ่บก็ก็ก็บ่ฉีด
ปลาอยู่ในนั้นติ
แม่นตัวบักใหญ่ขังไว้บ่ยั่งมันเต้นออกมันน้ำไหล
ได้ปลายัง
ตะเพียนตึกแหใส่ด่างได้ก็เอามาไว้ไว้ไว้ผุนเห็นบ่นั่นนั่นมันลอยอยู่ในผุนน่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
น่ะมันลอยอยู่ในผุน วันนี้เพิ่นมาเขาก็จับขาย
อ๋อ
ว้าว ลูกใหญ่มากเลยครับ ส่วนอันนี้เลือกไว้เอาไปใส่บาตรทำบุญที่วัด
โหทั้งหมดคือสองกิโล
ผลผลิตจากสวนนะครับ มะขามเทศลูกใหญ่มาก แม่ขายกิโลละห้าสิบบาท
คือเดี๋ยวมองนอนดีแท้ ฮัลโหล
จะมาล้างองุ่นกันนะครับ นี่ล้างด้วยน้ำยาล้างจาน Dish Drop นะคะ ต้องเอาไปเจือจางก่อนนะคะกับน้ำเปล่าเพราะว่าเป็นสูตรเข้มข้น
รู้สึกว่าใช้ Dish Drop แล้วมันกรอบขึ้นใช่เหรอคะ ต้มข้าวโพด
ใส่กะทิ กินอะไรทาโร่ เอาให้มดบ่ได้เอาให้หมา อันนี้คือแม่เลี้ยงมดนะคะ <laughs> ให้อาหารมัน มันก็จะมาอยู่ที่นี่ แล้วก็จะสร้างรังตรงนี้ อ่า แล้วก็จะมีไข่มดแดงอยู่ในนั้น แล้วก็จะสอยลงมาทำเมนูอาหารทานกัน เป็นของแรนะคะ หากินยากมาก เอ้ย นั่นมันตัวอะไร <laughs> ทาโร่ ไปไหน เวลาทาโร่ร้อนมันก็จะลงไปเล่นน้ำนะคะ แล้วก็เล่นแค่นี้แล้วก็ขึ้นไป Hi Wimonseries นะคะ วันนี้จะพามาสวนเกษตรแม่ละอองดาวค่ะ เป็นสวนเราเอง แต่ตอนนี้ร้อนมาก เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ อันนี้ต้นพวงครามนะคะ ไม่รู้ว่ามีชื่ออื่นอีกไหม ดอกสวยมากสีม่วง อันนี้มะม่วงแม่บอกว่าชื่อพันธุ์เพชรบ้านลาดนะคะ อ๋อ ใบใหญ่ๆเนี่ย
แม่
ผักสาบ อ๋อ นี่
ผักสาบหรือผักอีนูน
ผักอีนูน เราผักสาบเอาไว้เฮ็ดเมนูหยัง
หนึ่งกินกระปนกับแจ่ว
ดอกกระเจียวที่แม่ไม่เห็น มีดอกมะลิด้วย นี่กำลังเป็นดอกเลย อันนี้แม่บอกว่าเป็นต้นสมุนไพรนะคะ คนจากหมู่บ้านข้างๆมาขอซื้อนะคะ เพราะว่าเขาปวดท้อง แล้วมันช่วยได้ ต้นละมุดที่เก็บไปขาย พันธุ์อีหยังกระสวยมาเล อันนี้เก็บไปขายหลายรอบแล้ว เหลือแต่ลูกเล็กๆ อ่า
ฝุ่นอยู่ฝุ่นแม่นเบิดตัวอยู่น้ำต้นใหม่มีเบิด
เลี้ยงมดแดงนะคะ คอนโดมดแดง ต้มน้ำตาล
แม่น
เราเอาอาหารอีหยังให้กิน
อาหารกะปลาทูไก่จังสิ
โอ้
แล้วก็แมลง
อ๋อ เพื่อรอกินไข่มดแดงนะคะ นี่ห้างมดแดง อันนี้
วันนั้นเรามาแย่
อันนี้ห้างใหญ่
โอ้ยอันมันหั่งหน่อยซุ่มมันหั่งใหญ่พูนต้นสูงสูงพูนแห้งหลาย
โอ้โห อันนี้ต้นมะขามเทศนะคะ ต้นใหญ่มาก แล้วมันก็ได้น้ำจากสระน้ำนี้ แม่ก็ใส่ปุ๋ยด้วย มันก็เลยมีผลเยอะมากเลยนะคะ แม่จะเก็บวันเว้นวัน ได้วันละประมาณหนึ่งตะกร้าใหญ่ อันนี้ต้นสักใหญ่นะคะ ปลูกตั้งแต่ที่ซื้อสวนตั้งแต่ปีห้าศูนย์ สิบห้าปี ต้นเท่านี้เลย ส่วนอันนี้คือต้นผักหวานป่านะคะ แม่บอกว่าปลูกยากมาก นี่น้องมีดอกด้วย อันนี้กินได้ไปแม่
บ่บ่ทันสุก
นี่ต้นขนุน ผลขนุน นี่ ใหญ่มาก ว้าว แม่บอกว่ามีใหญ่กว่านี้อีก มะขามเทศลูกใหญ่มาก เราเห็นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาสอยไป โอ้ยมองไม่เห็น อันนี้คือบันไดที่แม่ใช้ปีนต้นมะขามเทศขึ้นไปเก็บลูกนะคะ สูงมาก อันนี้เรียกว่าตอนกิ่งนะคะ
เขามันก็แค่แต่มันหน่วยไงมันดกเธอได้ปล่อย
มะนาวไร้เมล็ดนะคะ น้ำเยอะมาก เพราะว่าเราใช้
นี่ที่แพน
นิวทริแพนนะคะ <laughs> มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง อันนี้คือ
อันนี้รุ่นรุ่นสอง
สีมันออกเหลืองๆนี่
มันมันสิออกไวๆแมนสุกจังเลยมันบ่เป็นบักม่วงสุก
<laughs> มันสีทองมันพอดีสุก
ท้องแม่นเป็นใบ
โอ้ ตรงนี้จะเป็นสระเลี้ยงปลาของเรานะคะ ส่วนตรงนี้คือมะม่วงมันนะคะ เป็นน่าจะมีมะม่วงฟ้าลั่น อันนี้คือแม่เก็บมาให้ กินไปแล้วลูกหนึ่ง เวลาออกลูกมาคือกินไม่ไหว กินไม่ทัน ตรงนี้เป็นปั๊มน้ำของเรานะคะ ก็จะปั๊มน้ำจากสระนี้ไป รดน้ำต้นไม้
เดี๋ยวเห็นน้ำ
ต้องให้มันเต็มอันนี้ มันจังสิขึ้น ว่าสั้น ต่อ
หืม บ่ให้เต็มเต็มเสียบน้ำให้แม่นะลูก
น้องกำลังทำงานแล้วนะคะ รอดู ว้า ขึ้นแล้ว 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 มาแล้ว เป็นน้ำสงกรานต์อยู่สวน <laughs> กับสปริงเกอร์ มันคือแห้งแท้ <laughs> คือเป็นแบบนั้น ถ้ากาวบ่แน่น แม่เดินไปเปิดสปริงเกอร์นะคะ แล้วก็เดินตามไม่ได้ <laughs> เพราะมันเปิดอยู่ทุกที่เลย ไป ถ่ายสองเครื่องไปเลย ไหนแนะนำหน่อย
อันนี้ กล้วยด่าง ปากช่องห้าศูนย์เป็นน้ำว้าปากช่องนะครับลายด่าง ด่างขาว หรือด่างโอโม่
ทำไมใบมะใบไหม้
ชี้มาฝั่งชี้
หมดกัดแบบหนึ่งหมดกัดโอเค เปียกหมดแล้ว โอเค <laughs> อันนี้
ต้นตานีด่าง
อ่า หุยต้นใหญ่แท้
ต้นตานีอันนี้ต้นแม่ อันนี้ลูกหลุดเขียว
อ่า
อันนี้คือหน่อของมัน จะตั้งแม่พันธุ์ต่อไป
ว้าว ขายเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ราคาไม่ทราบนะครับ
<laughs>
เพราะราคาลง
ปลูกเฉยๆครับ
ใครอยากซื้อก็เข้ามา
<laughs> ที่เพจสวนเกษตรแม่ละอองดาวนะคะ จะขึ้นไว้ข้างล่างนี้
พร้อมเบอร์โทร มาทางที่มาทางที่ โอเคเปียก
เปียกเบิดย่างไว้ทางนี่เปียกเบิดไปเล่นสงกรานต์ไปแล้วนะคะ
อันนี้ อันนี้น้ำว้าไอศครีมด่าง
<laughs>
ด่างเหลือง
วิ ต้นที่อยู่ในบ้านน่ะ
ถูกอ่าต้นนั้นตายไปแล้ว อันนี้คือลูกของเขา
อ๋ออุ้ยโตไวมาก
มาพี่มาพี่ เปียกหมดแล้วกู
มือถือกับเปียกคือกัน
กล้วยด่างฟลอริดา
อ่า
มาจากอเมริกานะครับ นี่คือหน่อของเขาลูกของเขา
ไหน
ต้นโตเต็มวัยก็สูง สองสาม เมตร
อันนี้ กี่เดือนกี่ปีครับ
อันนี้ประมาณครึ่งปีต้นนี้ครึ่งปี
ว้าว
ยังไม่โตเท่าไหร่ แต่ให้หน่อมาแล้ว อามะลิอ่องด่างขาว
ว้าว
ด่างขาวโอโม่ ใบด่างสวยมาก
ไหนดูใกล้ๆหน่อย
โอเค พอใช้ได้ตอนนี้รอให้หน่อ
เอออวดใบด่าง
ต้นหนึ่งก็คือ เล็บมือนางด่างฟลอริดา
ด่างลายฟลอริดา อันนี้คือหน่อมัน ไม่ใช่มันคือหน่อกล้วย
ต้นจะยังต้นจะยังด่างอยู่ ด่างไม่ค่อยชัดจะด่างเป็นสีเขียวอ่อนสลับสีเขียวเข้ม ต้นนี้คือน้ำว้าค่อมด่าง ให้ลูกสวยมาก อันนี้คือหน่อของเขา
ว้าวสวยสวย
น้ำว้าค่อมด่างต้นจะไม่สูงต้นจะเตี้ย ประมาณนี้ครับที่สวน ใครอยากได้มาขุดไปหมดเลยขาย
<laughs>
มะลิอ่องลายหินอ่อนด่างลายหินอ่อน
อ่ะเพิ่งปลูกเพิ่งลง เปียกเบิดแล้ว <laughs> เปียกเบิด
แล้วเล่นสงกรานต์
<laughs> แกไข่มดแดงแล้วนึง เอากระสอบใส่เลยบัดนี้ป้าทางไงแท้ ผลผลิตจากที่เลี้ยงนะคะ นี่คือต้มน้ำตาลให้กินเพื่อเราจะได้กินไข่มดแดง <laughs> ความหมดแล้ว ไหน เหลือหยังบ่ ไหนยังบ่น่ะ
เอ๊ะบ่มี
บ่ได้ยัง <laughs> อันนี้ถังเอาไว้ใส่ถ้าได้ไข่มดแดงมานะคะเราจะเอาใส่ถังนี้ไว้
เป๊ะๆเบิดแล้ว
อ่าแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เราต้องไปรออีกฝั่งนู้นนะคะ นี่บ่ ความหวัง แม่สู้สู้
รองอยู่ได้หรอ
ว้ายมีแต่มด <laughs> ไม่เห็นใครเลย
เบิดละปอก
ว้ายแม่แม่ว้ายมันเหี่ย มันเหี่ย
แล้วว่าเขาในอันนั้น
อ้าว้ายว้ายม กัด โอ้ย ไข่มดแดงมันตกลงพื้น เต็มเลย <laughs> ใช้ความเร็วนะคะ ขั้นตอนนี้
สิไปซ่าก็มันบ่ได้เด้มันตอดเจ้าแล้ว
<laughs> หมดกัด ไปแลนแลน <laughs> เสียดายอ่ะ
เนี่ยที่เบิด
<laughs>
กูบ่แย่แล้วกูสิจกเอาบัด
มันสิกัด
จกเอาบัดนี่ป๊อบเบิ่งเฮ็ดแบบนี้ป๊อบ
เอาเอาเอา เอาเบิ่งบัดที่นี่ โอ้ย คือลงทุนแท้
อ่าเรียบร้อย
โอ้
เนี่ยเรียบร้อย
เออ ไข่ขาวจากผัก
เนี่ยมันหยัง
<laughs> มันบ่กัดติ เออ
บ่ทันแม่ดอก
เออบ่ทันเอาแล่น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 
นะ
โอ้โห นี่คือผลงานนะครับ ไปให้อาหารมดนะคะ อันนี้เม็ดใหญ่ ปลาตัวใหญ่ เม็ดเล็ก ปลาตัวเล็ก
โลเรือน้ำหนองยา จะอาม
ใหญ่เราจะให้เม็ดใหญ่นะคะ ท่อหลุดนะครับ โอ้โห
ลูกไปแก่
ไปให้อาหารปลา
อยู่นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้ถ้าเบิ่งแล้วมันสิบึบบับบึบบับมาบ่
มันอยู่ในใต้ต้นไม้
เบิ่งมัน แม่เอาด่างมาใส่มันบ่มาไก่เลย
มันหลบอยู่ใต้ต้นไม้
เอ้ยมันมันหลบอยู่นี่ฝุ่นเบิ่งดูป๊อบ อืม มันหลบอยู่นี่เบิ่งดูมีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้ว
พุ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆ มันบ่ไปพุ่นเลยแม่กลางด่างเลยมันบ่ไปไกลด่างเลย
อันนี้เป็นสวนข้างในนะคะ ส่วนมากก็จะมีกล้วย แล้วก็เป็นไร่นาสวนผสม ถ้าเคยดูคลิปเมื่อสองปีที่แล้วจะเห็นว่าตรงนี้ยังโล่งอยู่มาก ตอนนี้ก็คือปลูกต้นไม้เต็มพื้นที่ไปหมดเลย แล้วก็ขยายสวนไป จนสุดนี้เลยนะคะ ไม่ทำนาแล้วนะ ปลูกแต่ผักผลไม้ <laughs> ไปทำที่อื่นแทน ตอนนั้นยังโล่งอยู่เลย ตอนนี้คือสีเขียวเต็มพื้นที่มาก รู้สึกว่ามันกว้างมากเลย ดอกหญ้าบักเขียเคีย ก็คือมะเขือเทศ เล็ก ส่วนตรงนี้คือดงมะเขือ มะเขือ อะไรไม่รู้ ไม่รู้สีเหลืองคือที่มันสุกแล้ว หรือเปล่า หรือยังไง ส่วนตรงนี้คือ ต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ แม่โดนหลอกขายมา ต้องระวังนะทุกคนมันมีแบบเราไปสั่งของแล้วมันเห็นชื่อที่อยู่เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบมีพวกจ่ายปลายทางแม่ก็จ่ายไปทั้งๆที่ไม่รู้ว่าตัวเองสั่งหรือเปล่าก็เลยได้ต้นไม้มาเขาก็เลยเอามาปลูก <laughs> นี่อันนี้ก็เลี้ยงมดอีกแล้วอันนี้เป็นน้ำตาลที่ต้มมานะคะแม่บอกว่าเปลืองมากแล้วก็มีให้อาหารมดด้วยเพื่อที่เราจะได้กินไข่มดแดง เอ้ยดูต้นมะละกอต้นนี้ มันล้มแล้วนะแต่รากก็ยังยึดอยู่ยังมีผลด้วย ก็จะปลูกสลับสลับกันไปนะคะมีต้นมะนาวน้อยหน่า อันนี้ก็มะนาว ส่วนนี้ก็น้อยหน่า น้อยหน่าเยอะมากเวลาออกผลมาก็คือ กินไม่ทัน นี่ขนุนลูกใหญ่มาก ต้องเด็ดไอ้ลูกเล็กๆทิ้งเพราะว่า เดี๋ยวมันจะแย่งสารอาหารกันต้นมันจะพยุงไม่ไหวเพราะยังต้นเล็กอยู่ ลุงเข้ามาสวนบอกว่าของกินเยอะ กำลังโต นี่ข้างล่างเต็มเลย ตรงนี้คือน้ำหลายแท้ โห ปลาย่างหลายเลยอ่ะ ถมที่ตรงนี้เพื่อเป็นทางเดินไปฝั่งนู้นแล้วก็เป็น พื้นที่ที่ขุดใหม่ทางนู้นนะคะ เราจะขุดสระไว้รอบเลยเพื่อเลี้ยงปลา ป๊าดคือหลายแท้ โอ้โหโห อันนี้สะพานที่เคยถ่ายคลิปไปเมื่อสองปีที่แล้วนะคะพังไปแล้ว <laughs> เพราะว่าน้ำมันท่วม
ซื้อบักคำเทศคุณสามสี่ต้น
วันมะรืนก็จะแดงหมดแล้ว
นี่นี่เพิ่งดู บาปมือมืออื่นมือฮื้อเข้ามาเก็บแดงเบิดเลย
เพิ่งเคยมาตรงนี้เคยเห็นแต่รูปที่แม่ส่งมาให้
มันได้ยินเสียงแม่มาเบิ่ง
ป๋ามาทากิน
เบิ่งเบิ่งถามแม่
โอ้โหแม่ มันแลนมาหา
แต่แม่ย่างมันหูจักมันแลนนำ
โห
เสียงย่างนี่แลนนำ
เยอะมาก เต็มพื้นที่ แม่จากตรงนี้มันก็ ว่ายน้ำตามแม่ไปอ่ะ
ตามแม่ไปคือเก่าแม่ไปใช้มันก็นำไป
น้องๆดูดูดูมันกำลังว่ายตามแม่ไปโอ้ อันนี้ปลายังเนี่ย
นี่
ปลานิ่น โดนซ้ำไหนมันจังสีไง
หลายเดือน แต่ให้มันเป็นโลโลความก็เป็นปีพู้นแหล้ว
โอ้ ปีหน้าจังว่าซื้อคือแตงร้าน ตรงนี้คือแตงไทย
คือไปทายซุ่มผู้แห่งหลาย
นู่นอันใหญ่มาก
มันก็แฮ่งมีแต่แม่ใหญ่
นี่เต็มเลยแม่อยู่ตรงนี้ อันนั้นปลูกมะยงชิดกับลิ้นจี่ ลิ้นจี่ที่เคยปลูกเมื่อสองปีที่แล้วติ
แม่น
อันนู้นคือ ลำไยละมุด
เดี๋ยวใกล้สิได้กินแล้วเด้นี่ใกล้สิเลี้ยงแล้ว
เพีย
นี่
เพียบักแตง <laughs> เพียเป็นคำอวดนะคะแต่ว่านี่แตงของเรา
นี่นอกนอกนี่แห้งหน่วยยาวพร้อมนะบุญ
อะไรอย่างนี้ ขายจักบาทนี่
มันหันหูจักมันท่านสุก
แล้วแต่อารมณ์
เฮ้เฮ้ หน่วยก็ได้กิน
ใส่ปุ๋ยยังบ่นี่
ปุ๋ยเม็ดใส่ยาล่า แต่ว่าปุ๋ยน้ำใส่นิวทริแพน
นี่ แฟนคลับตัวจริง ใช้จริงนะครับ อันนี้คือฟักทองกำลังโต นู่น
ว่ามันสิเฮ็ดโน่นเพียงกันผัดเฮ็ดผัดจุกออกให้แม่
แบบให้
ก็บังตัวนี้ดูหน่วยบ่คันเสพตัวนี้ดู
โอ้ โห
ตายบางหน่วยมันดู
หน่วยใหญ่มาก
คุณซุ่มแม่บ่ทันเจ็บ
อุ้ยแม่
เออ
ลูกบักใหญ่
นั่นละไง
โอ้โหถามันแดงก่อน
ถ้าให้มันแดงมันบ่แดงมันบ่หวาน
โอ้ ลูกใหญ่มากเลย
ขนาดบ่ทันใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีกโดนแล้วเด้ใส่แต่โดนๆพุ่นเด้นี่
ข้าง อือหือ
เดี๋ยวเบิ่งหน่วยนี่เตี่ย
ว้าว
แล้วดูมะม่วงอันนี้
ม่วงหยัง
จัก
เอ้า
มันโชคอันนั้นบ่
<laughs> บลูด
แม่หลายหลายพันแล้วแม่จื้อบ่ได้
ปลูกหลายหลายบลูคือกัน
เพิ่นว่าโชคอันนั้นเพิ่นน่ะมันแม่นบ่นี่
อืม
อืมมันหลายพันแม่จำบ่ได้ มันหลายแล้วแม่ก็ปลูกไป
ปลูกไปเรื่อยๆ <laughs> แม่ แม่ป่ามันหมุนเป็นวงกลม แม่มันหมุนเป็นวงกลม
มันแล่นน้ำเฮาเด้ มันแล่นน้ำเฮาเดี๋ยวเขาย่างไปมันก็แล่นน้ำเฮา
โอ้อันนี้แมลงมากินนะคะ
เบิ่งดูแล่นน้ำเฮา
วิวสวย อยากได้เรือ ลมเย็นมาก วิวสวย น้ำสีเขียวมรกต อีกหนึ่งปีผ่านไปตรงนี้น่าจะมีต้นไม้ขึ้นอีกเยอะเลย เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะคะ ปลามันว่ายตามเราจริงๆด้วยว่ายมาหาคน ดูดิ เฮ้ยมันมาหาเราอะมันได้ยินเสียงคนเดินเพราะว่าแม่จะมาให้อาหารมันก็เลยจะรู้ So cute เอารองเท้าพ่อมาใส่เราไม่รู้ว่า อันนี้มันคืออะไรอ่ะมันทิ่มเท้าก็เลยต้องถอดและ <laughs> เดินแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นต้นส้มโอหรือเปล่า ที่เคยไป ซื้อมาจากสวนที่ชัยภูมินะคะเคยทำคลิปไปแล้วเหมือนกัน น่าจะใช่ แล้วก็มีปลูกตะไคร้อยู่ตาม ริมสระนะคะช่วยยึดหน้าดินด้วย อันนี้เป็นพวกพืชผักสวนครัวนะคะ มะเขือ ผักคะน้าต่างๆ เราต้องกลับแล้ว บ๊ายบาย มาแล้ว นี่เริ่มมาแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่มาก เห็นมันกระโดด ตรงนี้ปลาเยอะมาก รู้สึกว่าน้ำตื้นๆ แต่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะไปให้ปลาตัวเล็กในสระใหม่ก่อน เดี๋ยวกลับไปฝั่งนู้น แล้วก็วนกลับ โอ้เฮ้ย เฮ้ย แค่เดินมา แค่เดินมา ปลามันวิ่งมาหาแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย ที่แม่บอกว่าแค่เดินมา มันก็วิ่งมาหาแล้วอ่ะ เนี่ยมันว่ายมาเต็มเลย รอดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง ฟึบ ว้าว โตไวๆนะ โอ้โหโหโห เยอะมาก โอ้โห อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน โอ้ ว้า มันเยอะมากเลย
Damn.